สวัสดีค่ะ สบายดี FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรชนแล้วมาเนาะค่ะ ชนแล้วมาเข้ามา17งวดแล้วนะทุกคน 17 งวดหลุด1งวด แซลงให้ทุกงวดเลย ตั้งแต่ทำมาเนี่ย17งวดแล้วแซให้ทุกงวด ถ้ามีเลขดีเลขเด่นก็ลองมาจับใส่เนาะ เผื่อมันฟุกมันเข้าเลขนะมันก็มีไม่เยอะหรอก บางงวดก็จะได้3ตัว บางงวดก็จะได้4ตัวประมาณนี้ตัวเลข เริ่มตั้งแต่หนวดงวดที่ออก598ในงวดนี้มา2ตัวเลยงวดนี้8998เลขออก598ได้089งวดต่อมาก็ได้1ได้1289ก็มา116อันนี้บนนะ ส่วนแล้วมาเนี่ยนี่เป็นบนงวดที่ผ่านมา งวดนี้ได้2ได้3ตัว209ก็ออก90มาหลุดงวดที่11นะทุกคนงวดที่11ได้0143ออก662งวดนี้หลุด ไม่มาสักตัวเลยงวดนี้ อันนี้งวดที่ผ่านมา5679ก็มา863เข้า6งวดนี้อ่ะ แสงอรุณไปเน้น9หนูเลยไม่มา เข้า63 863เนาะ งวดนี้120จะมาให้เห็นไหม120เดี๋ยวจะมา ใส่กระดาษนั้นให้ นี่ไง งวดที่ผ่านมา ซนแล้วมาบนงวดวันที่16เดือน12 67นี้ได้5 6 7 9เนี่ยงวดนี้มาหลัก10นะมา63งวดนี้เนี่ย มา63มา63งวดนี้เลขออก8 6 3ออกตัวนี้8 6 3เข้าเลข6นะเพราะว่างวดนี้ได้4ตัวใน5 6 7 9ได้4ตัวงวดนี้อ่ะ แสงรุ่นจับให้เพราะมันซนไม่ซนแค่4กับ5งวดนี้อ่ะงวดที่ผ่านมาเนาะซน9 7 6มันซน9 7 6ซนกับไอ้10หน่วยบน2สูตรนี้มันซนแล้วมานี่ได้5 6 7 9สูตร10หน่วยบนนั้นได้4 9 7 6มันซนที่6 7 9ก็เลยเอาเป็นเลขเด่นยังไงเห็นไหมเด่นก็เข้านี่ไงแสงอรุณให้เด่นบน6 7 9นี่มา6งวดนี้เลขเด่น ทีนี้ พอมันซนแบบนี้ก็เลยมาจับเพราะว่า4กับ5นี่มันไม่ซนเผื่อว่ามันจะมาด้วยกันเนาะก็มาจับคู่นี้แต่ไม่เข้านะจับคู่เนี้ย จับคู่นี้ไม่เข้าเพราะว่าเลขมันซนกันไม่เข้า มาดูงวดนี้ งวดนี้ได้ตัวไหน งวดนี้ ซนแล้วมากับสูตรนี้มันซนกันไหมถ้าไม่ซนก็จับคู่ สูตร10หน่วยบนกับสูตรซนแล้วมาถ้ามันไม่ซนกันก็จะมาจับคู่เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ซนแล้วมางวดวันที่2มกรานะทุกคน2มกราซนแล้วมาจะได้ตัวไหนถ้ามันไม่ซน10หน่วยบนนั้นจะมาจับคู่ คิดว่าไม่สนงวดนี้จับคู่งวดนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนบนเนี่ย2ตัวบนต้องมาให้เห็นแน่นอนงวดนี้ งวดที่ผ่านมานั้นหลุดพลาดงวดที่ผ่านมา ดูงวดนี้สูตรซนแล้วมาซนแล้วมาได้120ตัวแรกจะเป็น 1x ไว้ก่อนแล้วก็ 2x 0x นี่ ไปแบบนี้นะงวดนี้นะ จะอยู่หลักร้อยหรือว่าจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยก็ให้ไปกลับสลับตัวเอานะคะ ได้120สูตร10หน่วยบนได้ตัวไหน10หน่วยบนนี้แซไปให้แล้วนะได้5078 5078เน้นที่8กับ7เดี๋ยวจะมาจับคู่ใส่สูตรนั้นเพราะว่าสูตรนั้นมันไม่ซน เนี่ยสูตรนี้มันไม่ซนก็จะมาจับคู่ใส่สูตรนี้ ถ้าจับคู่กันก็ เดี๋ยวนะดูก่อน จับคู่ก็จะเป็น2เอาเขียนผิดแล้วทุกคนแทนที่จะเอา1ก่อนเอา2ก็ได้เหรอ แป๊บหนึ่ง สูตร10หน่วยบนนั้นได้5 0 7 8เนาะ จับคู่ใส่ตัวนี้ จะเป็น2 5 2 0แล้วก็2 7 2 8 2 5 2 0 2 7 2 8แล้วก็จะเป็น15 10 17 18 05 00 07 08 จับคู่ทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้เนาะ3 6 9 12ชุด12ชุดนี้เน้นบน12ชุดนี้เน้นบน เพราะว่าสูตรมันมาบนนะไม่เกี่ยวกับล่างเน้นบนนะคะ เน้นบนไม่เกี่ยวกับล่างจะเล่นก็เล่นบนเลยเพราะว่าสูตรนี้มาบน โดยเฉพาะ ระหว่าง120นี้เน้นไปงวดนี้เน้นไปที่2นะ เด่น2เด่น2บน งวดนี้เด่น2ใครจะวิ่งจะลูดก็ลูด2ไปเลยงวดนี้เพราะว่า2นี่มันโซนหลายสูตร เด่น2ใครจะว่าดับก็ไม่รู้นะแต่เลขแสงอรุณเด่น2งวดนี้จะมี25 20 27 28 15 10 17 18 05 00 07 08งวดนี้มี12ชุดนี้เน้น ไปที่เลข2ก็จะมี25 20 27 28อันนี้ความมักความชอบส่วนตัวเด้อทุกคนถ้าบ่มักเลข2นี่ก็1กับ0นี่ให้ไปเลือกเอาเนาะแต่ส่วนตัวแสงอรุณ มักเป็นนี่เพราะว่าอย่าง2นี่มันซนแหมมันซนหลายสูตรจ้ะทุกคน พอมาเปรียบเทียบซนใส่กันแล้วมัน จะได้แบบนี้25 20 27 28เน้นบน งวดนี้อ่ะ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะว่าจะ เหมือนกันไหมแล้วก็มาจับเอาเนาะว่า ถ้าช่องอื่นเขาเด่นเลขไหนเราก็เอามาจับเอาเลขนั้นเนาะเพราะว่า สูตรสดแล้วมานี่17งวดเพิ่งจะหลุดไปงวดเดียวเองนะทุกคนงวดที่ผ่านมาก็เข้างวดนี้งวดที่ผ่านมาได้4ตัวงวดนี้ได้3ตัวได้120 120มาจับใส่10หน่วยบนนี่ เพราะว่างวดนี้มันซนศูนย์ก็จริงนะซนศูนย์ เนี่ยซนศูนย์มันซนแค่ตัวเดียวไงก็เลยมาจับใส่กันเผื่อมันฟุกเผื่อมันเข้า ส่วนมากจับมันก็จะเข้านะ งวดนี้ไม่รู้จะเข้าหรือว่าจะหลุดก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรมาจากการคำนวณย้อนหลังทั้งนั้น ตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแค่แนวทาง มักชอบตัวไหนชุดไหนก็จัดตามนั้น แต่ สี่สูตรสี่ห่างนี้คือเน้นแค่นี้ 25 20 27 28 ถ้าคิดว่า1จะมาก็จะมี 17 18 เด้อ 07 08 120 ให้เลือกเอา ถ้าไม่ชอบ2นะ ก็มี 1 กับ 0 ถ้า 1 มาก็จะมี 15 10 17 18 ถ้า 0 มาก็จะมี 05 00 07 08 แล้วก็ 10 20 ถ้า 0 มา ตามนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ